สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐธิดา วุฒิเกิด กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษา ปีที่สองทับหนึ่งเลขที่สิบ วันนี้หนูจะมาสาธิตการล้างจาน ขั้นแรกต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ด้วย หนึ่ง ฟองน้ำ สอง น้ำยาล้างจาน และ สาม จานที่เราต้องการจะล้าง ขั้นแรก ให้เทเศษอาหารออกก่อน แต่ว่าอย่าลืมใส่ผ้ากันเปื้อนด้วย ให้นำมาล้างทั้งหน้าทั้งหลัง พอเรานำมาเคลียร์อาหารและล้างน้ำเสร็จแล้ว ก็ให้หยิบฟองน้ำขึ้นมา และ หยด น้ำยาล้างจานสักนิดเพื่อไม่ให้เปลืองนะคะ หยิบจานที่เราต้องการจะล้างขึ้นมา ถูเข้ากับฟองน้ำ ถูทั้งหน้าทั้งหลังเลย ให้นำจานที่เราถูแล้วมาวางไว้ก่อน พอเรานำมาถูเสร็จแล้ว ก็ให้เอามาล้าง พอเรานำมาล้างเสร็จแล้ว ก็ให้คว่ำในตะกร้า หรือชั้นวาง ก่อนที่เราจะจากกันไปนะเพื่อนๆ ก็ขอให้ช่วยงานพ่อแม่ และทำงานบ้านอื่นๆ ขอบคุณค่ะ